กดโทรสิ
เฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ
มึงลวนลามแฟนกูเหรอ
พี่ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วอยู่สองคนในห้องอ่ะ คืออะไรอ่ะ แล้วสอนสอนงานโหใกล้ชิดใกล้ชิดมากเลย โหมันไม่ปกติ มันไม่ใช่ ไปเชอรี่กลับบ้าน
พี่เดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่
มึงใจเย็นอะไรอ่ะฮะ
เฮ้ย ใจเย็นครับผม
ใจเย็นอะไร
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบพี่เดี๋ยวรอแฟนผมก่อนเดี๋ยวให้เขามาอธิบายพี่
ยังไงแล้วมึงลวนลามแฟนกูให้กูทำไงอ่ะฮะ
พี่ผมยังไม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับบีนะคะจากช่อง แอ๊คสะเด็ด Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนบีมีแผนการสนุกสนุกนะคะ จะมาเอาคืนพี่โน้ตนะคะ ทุกคนหลังจากที่พี่โน้ตน่ะแกล้งบีไว้เยอะมาก ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบีจะมีเด็กฝึกงานนะคะ สาวสวยมาฝึกงานที่บ้าน แล้วคนนี้บีก็เลยแบบตั้งใจว่าจะมาแกล้งพี่โน้ตแบบโดยเฉพาะเลย คือพี่โน้ตล้างรถอยู่หน้าบ้านนะคะ บ้านบีจะเข้าได้สองทางเดี๋ยวบีจะให้เด็กฝึกงานเนี่ยเข้าด้านหลังนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยมาเปิดคลิปกับน้องเขาอีกทีตรงนี้ค่อยมาบอกน้องเขาว่าให้น้องเขาทำอะไรอย่างงี้ทุกคนสนุกแน่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะเด็ดแน่เจอกัน
โอ้ยร้อนชิบหาย แดดแรงไม่เกรงใจกูเลย โอ้
ร้อนนะเนี่ย
ร้อนนะดิ
เดี๋ยวจะมีเด็กมาฝึกงานแล้วไปอาบน้ำ
คันหัวว่ะ
ดูแลดูสภาพดิเนี่ยหัวประมาณรังแคก็เยอะ
สาเหตุที่พี่ไม่ได้สระผมเนี่ยเพราะว่าแชมพูที่พี่ใช้ประจำมันหมดยังไม่มีเวลาออกไปซื้อเลย
เอาแล้วถ้ามันหมดแล้วทำไมพี่ไม่ใช้แชมพูของหนูไปก่อนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นะแชมพูของผู้ชายมันต้องเหมาะกับผู้ชายที่สุดผู้ชายจะใช้แชมพูเมียแชมพูแม่ไม่ได้ต้องใช้สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเท่านั้นถึงจะแก้ไขหนังศีรษะและเส้นผมผู้ชายได้อย่างตรงจุดเพราะไลฟ์สไตล์ของผู้ชายอ่ะแตกต่างเพราะสภาพหนังศีรษะของผู้ชายอ่ะมันมันมากกว่าทำให้เกิดปัญหาหนังศีรษะได้มากกว่าผู้หญิงพี่เลยใช้แชมพูของบีไม่ได้ไงมันเอาไม่อยู่รู้เปล่าเพราะฉะนั้นน่ะพี่ต้องไปซื้อ Clear Men Cool Sport Menthol
งั้นงั้นพี่ก็ไปซื้อดิเดี๋ยวมันไม่ทันเวลา
โอเคเสร็จแล้วว่าแต่มีสาวมาฝึกงานใช่ปะ
โอ้ สภาพเอาหัวตัวเองก่อนไหม
ไปไปไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องเชอรี่แล้วนะคะ
Oh my god! Wow!
อันนี้นะคะน้องนะคะเป็นรุ่นน้องของบีเองนะคะ ที่พี่โน้ตเนี่ยไม่เคยเห็นนะคะ ก็เดี๋ยวน้องก็จะมาช่วยแกล้งพี่โน้ตวันนี้พี่ก็จะบอกว่าจะให้เชอรี่เหมือนว่ามาฝึกงานใช่ไหมแล้วเหมือนว่าที่เชอรี่ปั่นพอระหว่างสอนทำงานกันใช่ปะเหมือนให้เชอรี่อะทำเป็นแบบแกล้งพิมพ์บอกแฟน แต่แฟนอะเอ้ยเซอร์ไพรส์นะเรามีเซอร์ไพรส์อีกนะทุกคนแกล้งพิมพ์บอกแฟนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่เขาลวนลามหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาให้หนูอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยในระหว่างนั้นนะคะก็จะ มารอดู reaction พี่โน้ตอีกทีนึงเพราะว่าคลิปนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะแล้วพอบีเนี่ยจะปล่อยให้บีเอ้ยบีจะปล่อยให้พี่โน้ตกับน้องเขาเนี่ยอยู่ในห้องตัดต่อสองต่อสองเซอร์ไพรส์นั่นคืออะไรเดี๋ยวเราไปบอกอีกทีนึงโอเคไหมทำได้อยู่แล้ว ได้ปะ
ได้
ได้อย่าหลุดขำนะ โอเคนะทุกคนไปเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะไปค่ะ
เย็นสดชื่นมาก เย็นด้วย Icy Menthol Blast ช่วยสยบความมัน ความคัน หยุดปัญหาการเกิดรังแค ช่วยให้หนังศีรษะและเส้นผมเย็นสดชื่นยาวนานตลอดทั้งวัน เหมาะกับหน้าร้อนนี้ที่สุด เย็นสบายหัวดีจังเลย
โอ้ โห ทรงผมเงาดูด
ธรรมดา
ี
โอ้โห
โอ้โหไหนดูดิ
ทำไม
โอ้รังแคหายเกลี้ยงเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอ
ปกติอยู่บ้านไม่แต่งอย่างนี้นะพอบอกจะมีเด็กมาฝึกงานเนี่ยโอ้โห
เอามันก็ต้องให้แบบ
สะอาดสะอาดเลยทีเดียว
ผมเข้ามันก็ต้องให้แบบว่าดูดีนิดนึง จะได้แบบเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองไง ที่บอกแล้วว่าอย่าซื้อแชมพูอะไรก็ได้ให้ผู้ชาย ต้องเลือกแชมพูที่เหมาะสมกับผู้ชายจริง
ที่ผมพี่เงาและดูดีแล้วไม่มีรังแคเนี่ยเพราะพี่ใช้ พี เอ็ม เอ็น Cool Sport Menthol ใช่ไหม
ๆ ถูกต้อง ไป พี่พร้อมแล้ว ไหนมาได้ยังเด็กฝึกงานที่นัดไว้
โอ้ยเขามารอที่ห้องแล้วจ้าแต่งตัวก็นานโอ้โห
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปห้องนู้นน้องเขารอแล้วแหละเพราะเมื่อกี้บีไปคุยกับน้องเขาแล้วแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูน้อง
โอเค อืม
โอเค
อ่า สวัสดีครับ อันนี้มานานแล้วครับเนี่ย
พักหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ เห็นเห็นบีบอกว่ารู้จักกับบีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองลองดูก็ได้ พอดีพี่หาครีเอทีฟประจำช่องอยู่ อืม แล้วเออนี่ชื่ออะไร
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่ โอเค บ้านอยู่ลพบุรี
เออ บลูเบอรี่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนที่บีบอกว่าว่ามีเซอร์ไพรส์นะคะนี่ค่ะคือพี่ชายนะคะของบีเองนะคะคือเป็นแฟนของพี่สาวบีเองนะคะที่รู้จักกันนะคะแต่ว่าพี่โน้ตเนี่ยไม่ได้รู้จักนะคะนี่พี่ภพนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
คือพี่บีเอาพี่ภพมาเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่ภพเนี่ยแกล้งเป็นแฟนน้องที่มาฝึกงานแต่จริงๆแล้วเชอรี่กับพี่ภพไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะคือบีบีแบบบีแบบว่าเอามาแบบคนละที่กันก็คือจะให้แกล้งเหมือนให้พี่ภพแบบเป็นบทโหดเอาพี่เขาดูโหดอยู่แล้วเห็นไหมดูตัวเขาดิแบบว่ามีรอยสักอะ
ได้ ไม่รู้จักกันเลย
พี่โน้ตน่าจะเหวอ
ตัดคอเลย
เฮ้ยมันจะเหวอนะพี่ เฮ้ยกระซ่าคอเลยอะคืออันนี้นะคะบีได้นัดกับน้องเขาไปแล้วแล้วก็นัดกับพี่ภพแล้วนะคะทุกคนอย่าดราม่านะคือบอกเลยว่าสามคนเราเนี่ยรวมหัวกันแกล้งพี่โน้ตโอเคนะพี่ทำได้นะ
ดูพี่โน้ตจัดหนัก ครับผม
โอเค
ไม่ไม่ไม่มีอะไรยาก หลักๆก็คือช่วยคิดคอนเทนต์แล้วก็ช่วยตัดงานนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เรียนนิเทศมาก็น่าจะแบบมีประสบการณ์อยู่มั้งเออ
นิดนึงค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องตัดนิดนึงนิดหน่อยไม่มีอะไรอ่าเดี๋ยว เจอแล้ว
ไปนะเดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่า
เข้าไปเล่นพี่น้อง
เดี๋ยวไม่รอช้าเออเข้าไปเล่นแม่งเลย
ไปไป
นั่นแหละแล้วก็วาง วางเสร็จปุ๊บแล้วก็ กดตัวซี
เอ้ย
อะไรครับอะไรครับ
แฟนผมทักเขาบอก คุณลวนลามแฟนผมเหรอ
ฮะฮะ
แฟนผมทักเขาบอกอะ
ไม่ผมสอนงานเขาเฉย
เขาบอกว่า หน้าจะโดนแก้มอยู่แล้วอะเขาบอกทักมาบอกผมเนี่ย คือไงแล้วแฟนคุณไปไหนแฟนคุณอะ
ๆออกไปข้างนอกพี่ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็แฟนผมทักมาบอกเนี่ยผมรีบมาเลยเนี่ย
ผม ผมแค่ยืนสอนงานน้องเขาเฉย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปหนู
ๆเอ้า
นี่เดี๋ยวไปคุยเอง
พี่ใจเย็น เอ้าอะไรวะ
แล้วแฟนคุณอยู่ไหน แฟนคุณอะ
ออกไปข้างนอกครับ
ไม่ใช่แล้วแฟนผมทักมาเนี่ยยังไง
ก็ผมไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรก็แค่สอนงานน้องเขาเฉยๆ
ไม่ก็เขาลวนลามเขาแก้มจะชนอยู่แล้ว
นะ
เฮ้ย พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อันนี้ โอ้เอาเอาแฟนคุณมาคุยดีกว่า
ไม่ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ผมก็แค่เออผมก็ยืนสอนน้องเขาเฉยๆผมยังไม่ได้
ไม่ใช่เขาเขาทักมาแบบว่าแบบเอ้ยแก้มจะโดนหน้าหนูอยู่แล้วเนี่ยพี่ เนี่ยผมก็รีบมาเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆเฮ้ยน้องน้องพูด พี่ยังไม่ได้ทำอะไรน้องเลยอ่ะ
พี่จะโดนตัวอยู่แล้วพี่
แล้วอยู่สองคนในห้องอ่ะ คืออะไรอ่ะ แล้วสอนสอนงานโหใกล้ชิดใกล้ชิดมากเลยโอ้โหมันไม่ปกติมันไม่ใช่อ่ะ
ใจเย็นๆครับผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆผมยังไม่ได้ทำอะไรแฟนพี่เลยเนี่ย
ไปเชอรี่กลับบ้าน
พี่เดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่
ไม่ใช่อะไรอ่ะอะ
เฮ้ย ใจเย็นๆครับผม
ไม่ใช่อะไร
ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบพี่เดี๋ยวรอแฟนผมก่อนเดี๋ยวให้เขามาอธิบายพี่แป๊บนึงใจเย็นนะครับ
ยังไง
ใจเย็นก่อนพี่ ผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยว
ไม่เย็นแล้วเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วมึงลวนลามแฟนกูให้มึงทำไงอ่ะอะ
พี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรแฟนพี่เลยครับพี่ใจเย็นๆนะพี่
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยบีเฮ้ยบี
ทำไมอ่ะ
ดูดิ
ลวนลามแฟน
ทำไม
ลวนลามแฟน
พี่ ไม่คือพี่สอนงานน้องเขาอยู่ใช่ปะแล้วแบบว่าแฟนเขามาตาม
เชอรี่พี่โน้ตทำอะไร
พี่ก็ พยายามบอกว่า
ตอนเขาสอนงานเขาไอ้เนี่ยหนูอะแบบแก้มจะโดนหนูเลยอยู่แล้ว
บ้าดิน้องพูดอะไรอย่างนั้นล่ะเข้าใจผิดกันไม่ใช่แล้ว
แฟนผมทักมาตามบอกว่าพี่แบบว่าลวนลามเลย บอก
ไม่แล้วทำไมโน้ตทำกับน้องเขาอย่างนั้นน้ เขาเป็นผู้หญิง บีก็บอกแล้วว่าบีจะออกไปซื้อของอ่ะ
เฮ้ย บีฟังพี่ก่อนพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำแล้วแฟนเขาตามมาได้ยังไงอ่ะ
ไปกันใหญ่แล้วครับผมใจเย็นๆนะครับพอดีว่า
เอาดีๆโน้ตแล้วมันมันบานปลายมากเลยเนี่ยแฟนเขามา
ไม่
คือยังไง
ก็พี่ก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
แล้วแก้มจะชนเขาเลยเหรอ
แต่พี่ เฮ้ยบ้าดิบีก็ฟังพี่ก่อนดีพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ก็สอนงานน้องเขาปกติแล้วแบบจู่ๆแฟนพี่น้องเขาก็มา พี่คนเนี้ย แล้วก็แบบเหมือน หาว่าพี่ไปทำอะไรอ่ะ
แล้วได้ทำไหม
ไม่ได้ทำพี่จะไปทำอะไรเขาล่ะ
แล้วจะทำยังไงนะเขาไม่ยอมอ่ะ
อ้าวบีก็คุยดิ พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ให้บีคุยอะไรบีไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแล้วน้องเขาพูดมาอย่างเงี้ยว่าพี่ลวนลามเขาว่า แล้วเขาแจ้งคงแจ้งความทำไงอ่ะ
เอ้า พี่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วเขาจะทักมาได้ไงอ่ะทักมาเนี่ยบอกว่าคุณน่าจะแก้มชนแฟนผมแล้วเนี่ย
เออ ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆพี่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆแค่ คุยกันเฉยๆแล้วก็ สอนงานกันปกติ
แน่ใจ
ก็ใช่อะดิ
แน่ใจ ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆพี่มั่นใจว่าพี่เป็นคนดี
ก็พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาก็พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเอาพี่พูดจริง
เป็นคนดี
ไปสาบานไหนก็ได้เอาพี่ไม่รู้ว่าจะพูดให้ใครเชื่อไงแต่
เป็นคนดีใช่ไหม เออถ้าเป็นคนดีถ้างั้นน่ะโอเคถ้างั้นบีเชื่อเพราะว่าพี่พบกับเชอรี่บีให้เขามาแกล้งพี่โน้ตเหมือนกันเพราะว่าพี่พบกับเชอรี่บีให้เขามาแกล้งพี่โน้ตเหมือนกัน
โอ้
อะไร
เออเหรอ อันนี้พี่พบแฟนพี่การไง แฟนพี่การไงพี่การพี่เราอ่ะ เดี๋ยว
เล่น
ดูดิพี่น็อตยังรู้เรื่องเลย
ไม่รู้ผมไม่รู้
แกล้งเล่นเฉยๆก็ไม่ได้แกล้งนานไงเอาหน่อย แล้วเหมือนปะพี่โอคือปะ พี่เขาเล่นคือไหม
ไม่เราไม่รู้ไง
กลัวไหม กลัวไหม
ไม่เราเพิ่งรู้จักน้องเขาด้วยประเด็นน่ะแล้วก็อยู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามา
แล้วเล่นลวนลามเขาไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เหรอเออเออเออ
ไม่เอาจริงๆใจกูหาย เมื่อกี้กูพูดจริงนะ
แกล้งเล่นอันนี้รุ่นน้องเชอรี่แล้วก็พี่โพเป็นแฟนพี่การพี่พี่พี่สาวเองเอามาแกล้ง
อยากเล่นอยากเล่น
เหรอ
อันนี้ใจหายอยู่ปะเนี่ย
ใจหายที่
ขอโทษครับ
แบบ
น่าเสียเลยเฮ้
ไม่แล้วโอ้โหแบบตัวใหญ่มากเลยอะแบบมาแบบเฮ้ยอะไรวะ แบบกูกะว่าไอ้เหี้ยกูโดนแล้วอะไรเงี้ย
สะใจว่ะทุกคนได้เห็นยังมือของจริงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าสำเร็จก็ขอบคุณพี่พบแล้วก็น้องเชอรี่ด้วยนะคะที่มาช่วยในวันนี้นะคะ
ครับ ยินดีครับ
อันนี้คืออะไรไม่มีเด็กฝึกงานไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มี
คือตั้งใจมาแกล้งกู
ไม่มี
แล้วมึงก็พูดเป็นตู่เป็นเต่า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขนลุกอุ้ยขนลุก
เออ เฮียกู เอากู เหวอจริงเมื่อกี้อะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไป